ยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจา ร่างชั่วร้ายอันใดและอวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุณัสสสัทโท เสียงนกที่น่าตกใจและไม่ชอบใจอันใด ปาปะคะโหนตุสุปินังอากันตัง เคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ ขอสิ่งเหล่านั้นจงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เถิด ร่ำรวยรุ่งเรืองอายุยืนสุขภาพแข็งแรงหวัดดีปีใหม่โชคดีทุกคนลูก เดี๋ยวรับของที่ระลึกแจกแล้วก็อย่าลืม ออกไปไหว้เทวดาประจำปีเกิดปีนี้ปีอะไร เออปีม้าเผอิญม้าออกศึกมานานเลยสะบักสะบอม ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเพิ่งหล่อเสร็จเมื่อวานสดสดร้อนๆเขายังไม่แต่ง แต่ก็ไหว้ได้หรอกเพราะเป็นการไหว้รับปีเทวดา ประจำปีม้า ปีนี้เทวดาประจำปีม้าถือ พระหัตถ์ขวาถือพระขันพระหัตถ์ซ้ายก็ถือแก้วสารพัดนึก